เขือพวงกับใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆลงไปพร้อมกันเลย โหระพาลงไปนิดหน่อยนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ ครัวพี่ศิรินะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ครัวพี่ศิริก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูแกงเขียวหวาน มันแกวนะคะ ใส่หมู นะคะเพื่อนๆนะ วัตถุดิบที่จะใช้นะคะเพื่อนๆก็มีมันแกวนะคะ โหระพา ใบมะกรูดนะคะ หมูเนื้อแดงนะคะ มะเขือพวง แล้วก็กะทิ นะคะ วันนี้จะใช้พริกแกงสองอย่างผสมกันนะคะเพื่อนๆนะ มี พริกแกงเขียวหวาน นะแบบเขียวแล้วก็ พริกแกงแกงเผ็ดเนาะใช้ผสมกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเพื่อน
ค่ะ เราก็มาดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะ เทกะทิลงไปนะคะเพื่อนๆ เทกะทิลงไปประมาณนึง นะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดเครื่องแกงนะคะ เราก็จะใช้เครื่องแกง สองอย่างผสมกันเนาะค่ะ นี้ก็จะเป็นเครื่องแกงพริกสดนะคะเพื่อน ค่ะ เครื่องแกงพริกสด เราก็ใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งพริกสดทั้งพริกแห้งเลย จะใส่พริกแห้งไปนิดนึงนะคะ หอม นี่เป็นเครื่องแกงที่ เราโขลกเองนะคะ ตำเอง นี่เราก็จะคั่วเครื่องแกงกับกะทินะคะ ให้เครื่องแกงกะทิสุกแตกมันนะคะ ใส่เนื้อหมูมาเลยค่ะ เมื่อกี้ที่บอกเพื่อนๆว่าเครื่องแกงเป็นเครื่องแกงพริกสดนะ ก็คือเป็นพริก เอ่อ เป็นพริก พริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยงอะค่ะ เป็น พริกสดนะคะ เราก็เอามา ตำเครื่องแกงก็จะมีหัวข่าตะไคร้กระเทียม หัวหอม ผิวมะกรูดนะคะ เราก็เอามา หั่นแล้วโขลกรวมกันนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นพริกสด นะคะ ก็ จะ ได้เป็นสีนี้นะคะ นะคะ นะคะ เพราะเราใช้พริกสด น้ำปลาลงไปสักหน่อยนะคะ เราก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือนะคะลงไปนะ ค่ะเพื่อนๆก็ผสมน้ำลงไปหน่อย เติมมันแกวลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะชื่อแกงกะทิ มันแกวนะคะ นี่นะคะ แกว เติมลงไป ค่อยคน ให้เข้ามันแกวลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาเนื้อขึ้นมา เอาเนื้อขึ้นมา จะได้เครื่องแกงจะได้เข้าให้ถึง ทุกชิ้น หอมจัง เราจะรอประมาณห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆเราก็มาดูน้ำแกงนะคะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ นะคะ หอมเลยค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ เราจะใส่ มะเขือพวงกับใบมะกรูดนะคะเพื่อนๆลงไปพร้อมกันเลย ไปพร้อมกัน นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู แกงกะทิมันแกวนะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะขอราดหน้าด้วยน้ำกะทิอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะหน้าตาน่ารับทานแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ ก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนิดหน่อยนะคะ โหระพาใบใหญ่มาก แล้วก็ปล่อยให้น้ำกะทิเดือดอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะสำหรับเมนูแกงกะทิมันแกวก็เสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป แล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.